ติล่ะท่าน
บ่ปอกมันเป็นจั่งใด
กระเทียม ฮ้วย ผู้ใดคือลำแท้
เขาก็ว่าให้คั่นให้ตัวเขาสิพายออก
เออ ผักเสี้ยน This is a ผักเสี้ยน ตากแดดไว้
เขาคั่นให้เฮ็ดหยังก็ได้
ทันได้เฮ็ดหยังก็ได้
แต่ตั้งโตเลย
ใส่แต่เกลือกับข้าวแม่นบ่แม่
เออ
ไผมักชูรสก็ใส่ชูรสนำได้
ขยำซะก่อนจั่งเอาน้ำออกแล้วล้างน้ำออกจั่งเอาใส่ใหม่
แม่นบ่
ขยำให้มันยุบ
เมื่อเหี่ยวเหี่ยว
กินกาเพิ่มมันไม่ไหนล่ะลางคนเขาเจ้าก็สิกำเอาเขาเจ้าบ่อยากให้มันมูนเขาเจ้าก็สิกำเอา
มันแก่บ่แม่ว่า มันเป็นดอกแล้วเดะ
อืม
พอดีบ่กรอบ
แต่ว่าเราเด็ดรากมันบ่พอซะก่อนเดี๋ยวค่ะให้มันมีน้ำจักว่าให้มันแห้ง
พอแล้วพอแล้วใส่เกียร์
มันสิยุบแรงบ่
มันยก
เขาเจ้าซาวเอาโลดในเมื่อเขาเจ้าขายเออ
ซ้ำนี่แหละ พอเลย
มันบ่อุ่นมันก็บ่แซ่บเดะ
อืม
มันบ่กรุบ
แต่ว่ามันบ่อ่อนก็บ่แซ่บ
เอาเทออกน้ำ
ล้างน้ำ
เทใส่
แม่น
โอ้ย
เมื่อเขาเจ้าขายเขาเจ้าเฮ็ดพอส่ำหนึ่งแหม
อืม
เวลามันบ่าย
เอ้า เขาคั้นหลายมันก็ยุบหลายมันก็บ่ได้หลายตั่วเนาะแม่เนาะ
เอาข้าวมาเทิมจับข้าวมานำเอาข้าวมาจักป้อหนึ่ง
คั้นแรงมันก็ยุบหลาย ไป ไปขายมันมาสิได้หลาย
อืม เขาเจ้ากำกำกำเขาบ่คันใบมันบ่ยุบซ้ำเบิ่งแหน่ค่ะใส่หลายสิเค็มมันให้มันเค็มงวดมื้อวานนี่อือฟัง
เฮ็ดจั่งใดจั่งเฮ็ดให้มันเค็ม
ยายแต้มปานยังว่าบ่นัวบ่นัวบ่นัวอยู่
ยายน่ะเฮ็ดอิหยังเค็มหมดซุอย่างแหละ
บ่นัวบ่นัวขนาดแบบว่าใส่เดะนั่นส้มผักมื้อนั่นล่ะ
เขาว่ายายเฮ็ดเค็ม
มื้อนั้นบอกลูกว่ามันบ่ทันนัวทันได้นัวป๊าโทข้าวมาใส่หลายแท้เอื้อยมันสิเป็นอันนั้น
ข้าวเหนียว
เฮ้ยใส่อีกนะแม่งเว้ยคือมีชอบข้าว
ข้าวใส่มันเป็นหยัง ให้มันเป็น
ใส่ให้มัน
มันสมมันสม
ส้ม
เปรี้ยว
ไว้ดิ
ป่นก็ป่นแล้วผักเนียนน้ำเขียก็มีเด้มื้อนี้ลูกเขยมึงกินแล้วบ่
มันขึ้นเฮ็ดให้มันกินแล้ว
บ่
โอ้ย สิว่ามาเรือนแม่เฒ่าได้กินแต่แหน่นบักเขือ
เอามันอยากเองมันดิ ส้มผัก
อันนี้เป็นแล้ว
นี่กิน อันนี้ครับ
อันนี้คั้นมื้อนี้เราปลูกเองเราก็คั้นกินซุมื้อได้นะเลี้ยงมาเลี้ยงมา ผ่านไปสองคืน
เข้ม
แล้วก็จังว่ามัน
ถ้า ถ้าถ้ามันเป็นหน้าร้อนมันก็แค่คืนเดียวมันก็เป็นแม่นบ่
เข้มมันจะให้มันเข้ม
แต่ถ้าหน้าหนาวนี่ก็สิโดนแหน่จั่งเป็น
ถ้ามันแดดถ้ามันอากาศมันร้อนก็คืน
บักพริก
เมื่อนี้
เดียว
หลอนะ
มื้อแลงนี่ก็ได้กิน
ก็บักพริกหลออ๋อมันก็บ่เค็มโพดดอกมันก็ส่ำนี้
น้องเป็นไข้ซื่อๆบ่
ตัวละแม่นบ่
อืม อืมอืมกูมัน
ส้มผักเสี้ยน